เอามาจัดให้ค่ะ เมนู ลาบใบหมอน้อยค่ะ ลาบใบหมอน้อย มื้อนี้แม่ขอมาอยากกินว่าซั่นก็เลยจัดตามใจ ของแซ่บลงไปค่ะ ของนัวลงไป ของนัวลงไป พริกป่นลงไป ปลาเราก็ป่นใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราใส่เป็นปลาทูมื้อนี้ค่ะ บ่มีปลาอย่างอื่น พริกป่นลงไป แต่ของยาย ของยายใส่เรียบร้อยแล้ว บ่ใส่อั่นบักพริกค่ะ ใส่น้อยน้อยให้เลา แล้วก็คน คน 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 คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน เมนูนี้ เอ้ย ผู้ใดกินแล้วต้องติดใจค่ะ พี่น้อง เป็นโตแล้วค่ะ เป็นโตแล้ว ลาบใบหมอน้อย ลางคนก็ว่าหมาน้อย หมอน้อยรึว่าหมาน้อย ปลูกเองอยู่บ้านค่ะ ปลูกเองอยู่บ้าน พอได้กินค่ะ ซิมเบิ่งบัดนี้ค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่ง อืม สุดแซ่บ เพิ่มบักพริกอีกจักหน่อย เพิ่มบักพริกอีกจักหน่อย พริกป่นลงไปอีกจักหน่อย น้ำปลาลงไปจักหน่อย แล้วก็คนตัวเลนตัวเลนให้เข้ากัน เอ้อ พี่น้อง ตาแซ่บบ่คะ ตาแซ่บบ่ เสร็จแล้วค่ะ ของคุณยายเสร็จคือกัน ของยายกินอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย อือ เอาพู้น เอานี่ให้แมว ของเสด็จแม่อยู่พี้ค่ะ บ่ใส่บักพริก เพิ่นก็สิกิน เอา กินเรียบร้อยแล้วข้าวเช้าค่ะ อาหารเช้า กับคุณแม่ เป็นจั่งใดแม่ แซ่บบ่ โอ้ แซ่บ แซ่บ เอา ของยายบ่ใส่บักพริกค่ะ ใส่น้อยน้อย นี่ก็ปิ้งปลาทูค่ะ บัดนี้ของเราใส่ทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง มักรสใดปรุงเอาค่ะ มักรสใดปรุงเอา มื้อนี้แม่ขอมาเราจัดให้ เดี๋ยวช้อนมากินบัดนี้พี่น้อง มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ขาดบักถั่ว ขาดบักถั่ว นี่ ตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม สุดยอดเลยค่ะ อืม ต้องลอง พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยลอง ลองนะ อืม เป็นยาเย็นพร้อมค่ะ เป็นยาเย็นพร้อม อืม บักแข้ง ขาดแต่บักถั่วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ